สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกับ ดี ไอ วาย เกษตรยุคใหม่นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปเดินดูราคาบอนสีกันนะครับผมที่ถนนเส้นสามสามหนึ่งนะครับผมถนนชลบุรีระยองนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปชมด้วยกันเลยนะครับว่ามีบอนสีแบบไหนชนิดไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับผมไปกันเลยครับ
อ๋อเลยเลยเล็กใช่ไหมเพราะว่ากระถางมันใหญ่ไงพี่ ขายต้นละ ต้นละ
<chuckles>
ขายถูกๆน้องลดเลยพี่ขี้เกียจเอากลับบ้านแล้ว ต้นไหนว่ามาเลยต่อรองมาได้จ้ะ พวกเสน่ห์จันทร์เนี่ยหนุมานเข้าเฝ้าเหลือต้นเดียวเนี่ย เอาไหม
คือต้นเท่าไหร่ครับ
คะปกติพี่ขายอยู่หกร้อยเอาไปสี่ร้อยป่ะ ลดให้เลย
ราคากันเองมากๆเลยเนาะ
เอา <laughs> อ่าเสน่ห์จันทร์เนี่ยปกติก็ห้าร้อยวันนี้สามร้อยห้าสิบได้คู่ละเจ็ดร้อย เอาไปเลยพี่ขายแล้ว
นี่เสน่ห์จันทร์หมดเลยเหรอนี่
จันทร์หมดเลย
อันนี้เสน่ห์จันทร์ขาว
จันทร์ขาวจ้ะอันอันนี้ดำเต่าเกียรติ นะดำเต่าเกียรติแล้ว
ผมเพิ่งเคยเห็นนะนี่เสน่ห์จันทร์ขาว
นี่แหละจันทร์ขาวตัวจริงเลย
ปกติจะเห็นแต่เสน่ห์จันทร์แดงจันทร์ดำโกเมนเนาะ
จันแดงอันนี้จันดำ โกเมนกับแดงดูด้านโน้นจ้ะ
นี่จันทร์ดำเหรอ
นี่จันดำแต่เนี่ยมันกลายไง
อันนี้นี่ก็จันทร์ดำ
ดำดำอันนี้รุ่นนี้แล้วก็พอพี่เอาไปตัดพวกใบเล็กๆออกมันจะก็กลายมาเป็นรุ่นนี้
สวยมาก
สวยเนี่ยจันสีจะออกสำริดอยู่แล้วเนี่ย
มีตลาดวันไหนบ้างครับ
ศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาได้เลยค่ะเก้าโมงถึง
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่นี่เนาะ
อ่าเก้าโมงถึงหกโมงเย็นอ่ะมาได้ไม่พลาด แต่ถ้าหลังทุ่มไปแล้วอาจจะเหลือน้อยเหลือร้านน้อยเนาะเนี่ยวันนี้จันขาวเนี่ยโปรโมชั่นเลย
นะฮะ ครับ จันทร์ขาวนะ
อ่า
เสน่ห์จันทร์ขาว
จันขาวเนี่ย
ราคาก็ไม่แพงนะครับผม
ไม่แพงปกติพี่ขายอยู่เอ่อห้าร้อยอย่างต่ำ ห้าร้อยอย่างต่ำแต่วันนี้ลดราคาเหลือสามร้อยห้าสิบ ต้นไหนลดราคาได้นะคะ
ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินชมต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับผม เป็นต้นไม้บอนสีเสน่ห์จันแดงจันดำนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์จันขาวนะครับ มีต้นไม้
แดงแดง
นานาชนิดเลยนะครับ แล้วก็มีต้นบอนสีนะครับผมที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆชอบต้นไหนอะไรยังไงนะครับผมราคาเท่าไหร่เดี๋ยวชมไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ
ขายถูกจ้า
ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม ต้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับ สี่ร้อย ถึงหลัก สี่พัน ถึง ห้าพัน หกพัน นั่นเลยนะครับเพื่อนๆครับ มีหลายราคาด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ตลาดต้นบอนสีก็ยังแรงอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบเลี้ยงบอนสีนะครับผมก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตบอนสีก็จะเป็นต้นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะครับผมที่มีทุกครัวเรือนเลยนะครับ
อันนี้อะไรครับ
เป็นลูกไม้ค่ะ
อ๋อลูกไม้
แม่เขาจะเปิดเปิดแบบนี้อะค่ะ ไหนอ่ะ
เศรษฐีพันล้านนี่ต้นเท่าไหร่ครับ
สี่พันค่ะ
สี่พัน
ค่ะ
ตอนนี้สี่พันนะครับเพื่อน
อันนี้ต้นแม่ค่ะ
ๆอ๋อสวยสวยสวย
อันนี้แยกหน่อมาค่ะ
อันนี้แยกหน่อ
ใช่ค่ะ แยกหน่อ
ผมว่าพันไม้ออกมาจากเอ่อเมล็ดนะ
ออกมาจากโคนต้นเลยอะค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋ออ๋อ สวยมากครับ
ค่ะ เขียวเปอะๆค่ะ
นี่นะต้นต้นแม่นะครับ
ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็มีลูกไม้นะครับที่มีแยกหน่อนะครับผมก็มีหลายๆชนิดด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผมราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โฮสวยงามมากๆครับแล้วเราก็มาสะดุดร้านเล็กๆนี้นะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับผมที่มีเอ่อลูกไม้เบบีนะครับผมก็จะมีราคาที่จับต้องได้นะครับผมราคาหลักร้อยนะครับแล้วก็มีราคาหลักสองร้อยนะ
อันนี้อะไรครับนี่
อ๋อ
ครับ
สตรอเบอรี่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะ
อะไรนะ
สตรอเบอรี่
ครับ
สตรอเบอรี่
สตอสตรอเบอรี่อะไรอะไรสตอสตาอะไรวะลืมหายละ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
ต้นเท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
ทั้งกระถางเลย
จ้ะลูกกระถางเลยสอง
ทั้งกระถางเลย
ค่ะ
กระถางนี้แตะต้องได้นะครับผมมีราคาเท่านี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังสวยครับอันนี้ลูกไม้ใช่ไหม
ใช่ลูกไม้
อันนี้ก็พันพันนี้หรือเปล่า
มันเป็นลูกไม้ใช่อันเนี้ยคือว่าเอาแต่อันเนี้ยมันเลี้ยงน่ะเป็นเนี้ยโตมาเป็นเนี้ย
โตมาเป็นแบบนี้
เป็นลูกไม้เขาผสมเกสรน่ะแล้วก็
อืม
ใช่อันเนี้ยคือรุ่นหลังอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือรุ่นแรกที่ว่าเราเออทำมารุ่นแรกแล้วที่เขาโตแล้วแต่อันเนี้ยยัง
อือฮึ แต่โตโตมาเราไม่รู้ว่ามันจะออกลายไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกัน
แต่ว่าเขาจะออกสีเยอะกว่านี้ไหมตัวนี้
นี่ไงมันมันมันพวกลูกไม้มันเขาจะไม่นิ่งนะ
เขาไม่นิ่งหมายความว่า
ใช่เขาไม่นิ่งแล้วแต่เดี๋ยวเขาจะไปเรื่อยไง
อื
จะแดงมั่งอะไรมั่งตามเรื่องแล้วแต่อะอันเนี้ยอันเนี้ยจุดเหลืองพอไปไปน่ะไม่มีจุดก็มีเนี่ย
ม อ่าฮะอ่าฮะ
ต้นเดียวกันแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ แต่นี่ก็มีขาวขาวขาวแดงเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ เหมือนต้นนี้เห็นไหมเนี่ยอันละแดงมาออกมาใหม่เป็นชมพูเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่เขา
อ๋อสวยสวยเนาะ
พอพอลูกไม้เขาจะไม่นิ่งไงเขาจะไปแบบ
อื
เรื่อยๆของเขา
อันนี้ออกมาคล้ายๆกันไหม
อันเนี้ยน่าจะคล้ายกัน
คล้ายกันกับตัวนี้ไหม
ใช่ คล้ายกับตัวนี้
อืมสวยๆครับ
ราคาไม่แรงราคาไม่แรง
ราคาไม่แรงเนาะราคานี้จับต้องได้นะ
ใช่
ไอ้ตัวนี้จะสวยอยู่นะ
ก็จะอาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนนี่แหละ คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ใช่
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาแดงหรือเปล่าเนาะบางทีก็ออกขาวเนาะ
แต่อาจจะเป็นจุดแดงนะมันมีจุดแดงอยู่ไงจุดแดงแดงกระจายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะ แต่ต้นนี้ก็คือมาจากต้นนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมครับตัวนี้ ต้นต้นนี้มีไหมต้นนี้ลูกลูกไม้ของต้นนี้มีไหม
อ๋ออันนี้ไม่มีอันนี้เออมันเป็นแบบไม้มันมีชื่อไม้พวกนี้มาจากนอกเนาะ
ออกมาจากนอก
ใช่อันนี้มาจากนอก อันนี้ไปซื้อเข้ามาไงซื้อเข้ามา
ซื้อ ซื้อมาเท่าไหร่ครับตอน
ก็ซื้อเข้ามาสองร้อยนี่แหละ <laughs> แล้วจะขายแบบซื้อมาตั้งเยอะแล้วทีนี้ขายมันเหลือต้นเดียวก็เลยขายเท่าทุนไป
อ๋อ นี่นี่ต้นนี้ อยากได้ต้นนี้ไหมอยากได้ต้นนี้
เนี่ยซื้อเข้ามาสองร้อยแต่ว่าขายสองร้อยเพราะว่าเราซื้อมาเยอะใช่ไหมเราก็ได้กำไรไปแล้วอันนี้ก็คือเหลือแต่ทุน
โอเคครับเพื่อนๆครับผมเราก็ได้ต้นไม้ต้นนี้นะครับผมชื่อว่าต้นสตรอเบอรี่นะครับนี่นะครับผมในราคาหลักสองร้อยนะครับเพื่อนๆโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับผมสีของเขาขาวเปอะแดงนะครับมีผสมแดงนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมก็ให้แม่ค้าห่อไว้ให้นะครับผมก็จะฝากไว้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมก็จะเดินถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมนะครับว่ามีต้นไม้ต้นไหนนะครับผมที่กำลังฮิตหรือว่าอ่ามีต้นไม้ต้นไหนนะครับราคาแพงไม่แพงนะครับเพื่อนๆครับผมไปชมด้วยกันต่อเลยนะครับ เรามาดูต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมเป็นพันดาวนะครับ สุดยอดเลยครับผมสวยงามมากๆเลยครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับในตู้อบก็มีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ว้าว รู้สึกว่าเจ้านี้เขาพิถีพิถันมากๆเลยนะครับ สวยงามทุกต้นเลยนะครับ นางใหม่ก็มีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม หลายๆสายพันธุ์เลยนะครับเพื่อนๆชอบต้นไหนนะครับเพื่อนๆก็ ชมไปด้วยกันนะครับ เจ้านี้ก็จะเป็นเบบีนะครับผมเป็นบอนสีเบบีนะครับต้นเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมในราคาย่อมเยานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอ้ต้นเล็กๆน่ารักมากๆเลยนะครับผมเต็มกระถางไปหมดเลยนะครับ ท้ายๆนี้นะครับผมก็จะเป็นที่จำหน่ายกระถางต้นไม้นะครับผมจำหน่ายกระถางต้นบอนสีนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นบอนสีนะครับผมที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมแก้วสารพัดนึกก็สวยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์เนาะสามร้อยเก้าสิบถือว่าไม่แพงนะครับ สำหรับฟอร์มใหญ่เนาะนะครับเพื่อนๆ กอเขาใหญ่มากนะครับ ก็จะมาดูต้นบอนสีนี่นี่นะครับผมก็รู้สึกว่าจะอืมสูงยาวมากเลยนะครับ โอ้โฮพี่เขาเลี้ยงแบบไหนนะครับนี่โอ้โฮรู้สึกว่าต้นสูงทุกต้นเลยนะครับ น่าจะอยู่ในตู้อบหรือเปล่าเนาะนะครับเพราะว่าถ้าต้นบอนสีเขายืดสูงนะครับผมแปลว่านะครับเขายืดหาแสงแดดนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็จะเป็น หลายสายพันธุ์มากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โอ้เมื่อกี้นี้เห็นนกทานะครับผมฟอร์มใหญ่มากใบใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดตลาดนะครับผมคนก็ยังอ่ายังไม่มาเนาะคนยังไม่ได้เลิกงานนะครับผมมาก่อนเพื่อนเลยนะครับเพื่อนๆ ปกตินี่ก็จะคนเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านทางนี้นะครับผมเส้นสามสามหนึ่งนะครับตรงเขาชีจันทร์นะครับผมตรงข้ามเลยเนาะเยื้องๆหน่อยนิดนึง
ต้นใหญ่จังเลย ฟอร์มใหญ่เลยเนาะ
เลี้ยงแบบอย่างดี
นะครับผม ตรงนี้แหละครับ
เออ
น้องนายน้องนายไม่เอาเดี๋ยวไปเลยค่ะ
เป็นตลาดต้นบอนสีนะครับผมที่กำลังเปิดนะครับ
ต้นใหญ่มาก ต้นเท่าไหร่อ่ะขาย
ต้นไหนอ่ะมีต้นใหญ่ต้นเล็ก
ผมแล้วก็ รู้สึกว่ามีต้นบอนสีหลายๆสาย
ต้นต้นเล็กนี่เท่าไหร่ครับ
ต้นเล็กเนี่ยเอาไป
พันธุ์นะครับผมแล้วก็สวยๆทั้งนั้นราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับเพื่อนๆ
เอาไปร้อยเก้าสิบก็ได้ ต้นใหญ่สองร้อย
คนไหนที่ผ่านนะครับผมก็อย่าลืมจอดรถนะครับผมแวะไปชมได้แล้วก็แวะไปถ่ายรูปได้นะครับ
ราคาไม่แพงเนาะ ปลูกได้สวยมากครับต้นใหญ่
คือคือเราแบบว่าไม่ค่อยให้โดนลมเท่าไหร่
อื
เอาไปก็จะอยู่แบบนิ่งๆ
ม อ๋อถ้ามันนิ่งนี่มันจะโตไวใช่ไหม
ก็จะมาดูฟอร์มใหญ่ๆกันนะครับเพื่อนๆครับผมก็จะมีฮกหลงนะครับ
เราก็พยายามไม่
โอ้นี่
ผมแล้วก็มี
ให้ไม่ให้
ด่างเนาะนี่ด่างเนาะ
อ่า
อันนั้นด่างค่ะ
หลายสายพันธุ์นะครับ
อันนั้นด่างเหลือง
อืมแต่ด่างเจ็ดพันห้าเนาะ
ที่ฟอร์มใหญ่ๆพี่เขาเลี้ยงต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ
โอ้สวยครับ
เอารถได้นะ
ผมเจ้านี้
เอารถได้จะจะเก็บแล้วอ่ะ
นะครับ นี่นะครับผมฟอร์มนี้ราคาหกเจ็ดพันเลยนะครับผมเป็นใบด่างนะครับ
เพิ่งเปิดเองเพิ่งเก็บเหรอ
สามวันขายสามวัน
อืมแล้วไอ้ อย่างเงี้ยอย่างนี้แพงไหมตัวเนี้ย
โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
สองร้อยเก้าสิบ
อ๋อไม่แพง
สวัสดีครับ